ผมพาไปดูที่จังหวัดสิงห์บุรี อันนี้ก็โหดเหี้ยมเหมือนกัน เพราะคนรักกันผัวกับเมียเขารักกัน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผัวเนี่ยโหดมากเลยนะฮะคุณผู้ชม ไปซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ รอเมียนะขับรถผ่าน หลังจากนั้นใช้มีดเนี่ยดักหน้าและก็ซวกเลย จนสุดท้ายแล้วภรรยาของเขาเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรี ย้อนไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาเองช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีเนี่ยมีการรับแจ้งบอกว่ามีผู้หญิงถูกแทงตาย เลยไปสอบดูบริเวณถนนบ้านจักรีวัดพระนอนในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลจักรีอำเภอเมืองสิงห์บุรี พอไปถึงปรากฏว่าไปเจอร่างของทางด้านนางสาวสิริวัลเกตทอง เขาบอกว่าโอ้โห ถูกแทงเนี่ย หลายแผลเลยนะฮะ
เนี่ยเฉพาะหัวเนี่ย20 แผลนะคะแล้วก็กะโหลกศีรษะแตกร่างกายมีรอยช้ำเอาจริงๆคนที่ดักซุ่มดักทั้งแทงแล้วตีคือโหดเหี้ยมมากคือสามีคุณณรงค์วิทย์คุณณรงค์วิทย์ใช้วิธีดักซุ่มใช้มีดแทงแล้วใช้ไม้ตีเมียอีกจนเสียชีวิตคาที่สาเหตุปมเหตุทั้งหมดเนื่องจากตัวของคุณณรงค์วิทย์เป็นคนขี้หึงและวันที่ก่อเหตุคิดว่าเมียตัวเองนอกใจก็เลยดักทำร้ายคิดดูว่าใช้ทั้งมีดแล้วใช้ทั้งไม้อะเหตุการณ์วันที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะตามคำให้การของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าณรงค์วิทย์เนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ดักรอเห็นคุณสิริวัลกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะกลับบ้านหลังจากนั้นณรงค์วิทย์เอาไม้ตีก่อนค่ะตีให้สลบแล้วพอได้รับบาดเจ็บหนีไม่ได้แล้วใช่ไหมณรงค์วิทย์เอาไม้กระหน่ำตีสิริวัลต่อหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่ตายเพราะ เนี่ยกระหน่ำตีแบบเนี้ยเพื่อให้หนีไปไหนไม่ได้ณรงค์วิทย์ตัดสินใจเอามีดมาแทงคุณสิริวัลค่ะจนคุณสิริวัลเนี่ยเสียชีวิตคาที่
นี่ฮะแล้ววันนี้ไปดูบรรยากาศที่งานศพหน่อยเห็นบอกว่าญาติๆเนี่ยโอ้โห
โหดมาก ค่ะ
ร่ำไห้กันทั้งศาลาเลยนะฮะร้องห่มร้องไห้แล้ววันนี้เรามีโอกาสไปเจอกับทางด้านของคุณวรรณาซึ่งเป็นแม่ของคุณสิริวัลก็เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะบอกจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำร้ายร่างกายในส่วนของลูกสาวตัวเองก็คือทางด้านของณรงค์วิทย์ซึ่งเป็นสามีนั่นแหละแล้วก็บอกทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมาเนี่ย15 ปีนะฮะเป็น10 ปีเลยมีลูกด้วยกัน2 คนคนโตเนี่ยอายุ15ดูครอบครัวสิฮะ
ดูสิ
กอดรูปคุณสิริวัลแล้วร้องไห้แบบนี้เลยเขาบอกพักหลังเนี่ย ทางด้านของคุณวรรณาเนี่ยซึ่งเป็นแม่ยายของคนก่อเหตุเนี่ยณรงค์วิทย์เนี่ยนะฮะบอกว่าลูกเขยคือณรงค์วิทย์เนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆเปลี่ยนไปกินเหล้าคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามีอาการมึนเมาบางครั้งบางคราวลูกสาวก็คือคุณสิริวัลที่เป็นคนตายเนี่ย บอกว่าณรงค์วิทย์ลูกเขยเนี่ยมีอาการโมโหดุด่าสิริวัลเป็นประจำและก็ชอบกล่าวหาว่าสิริวัลลูกสาวของเธอเนี่ยคนตายเนี่ยไปคบหากับผู้ชายคนอื่นบ้างแล้วบางครั้งบางคราวบอกไม่ทำการทำงานไปเฝ้าคุณสิริวัลถึงที่ทำงานเลย ก่อนเกิดเหตุตอนนั้นคุณสิริวัลกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับบ้าน ไม่คิดเหมือนกันนะและคิดเลยมันต้องตั้งใจมาฆ่าแน่ๆเพราะมันแทงที่หัวอย่างเดียวกะให้ลูกตายเลย
มัน โมโห มันโมโหร้ายไอ้คนเนี้ยพอเรามันเมาแล้วมันพูดมากพูดไม่ดีไม่เห็นหัวเราเลยเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมองไม่เห็นหัวเลยคือว่าพูดจาสามห้าว่า
เขาอยู่ด้วยกันนานยัง
ก็ลูกโตแล้วนะม.3แล้วลูก
โอ้
อยู่กันมา10 กว่าปีแล้ว10 ปีน่าจะฝ่า
เสพยาไหมครับ
น่าจะเสพหลังๆเนี่ยเพราะทำงานโรงงานน้ำตาลไปแบกไอ้พันนั้นนะแบกน้ำตาลนะ เพราะเมื่อก่อนนะมันไม่เสพมันกินแต่เหล้ากินแล้วเนี่ยตอนทำงานโรงงานน้ำตาลเนี่ยน่าจะเสพดูแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะมันผอมลงเยอะแล้วมันก็พูดมากแล้วมันก็ด่าเมียมันหาว่าเมียมันมึงก็เที่ยวแอบไปเอาคนโน้นไปนอนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดแบบนี้เหมือนว่า คนหึงก็บางครั้งมันก็ไม่มีเหตุผลนะเวลาไปทำงานก็เที่ยวไปซุ่มดูที่ทำงานพวกทำงานเขาก็บอกว่าแม่เอ้ยแล้วบอกกับพี่จอยว่าระวังนะพี่จอยนั่นเนี่ยกลับมาถึงได้มาโดนนี่
เอาจริงคุณณรงค์วิทย์กับคุณสิริวัลเนี่ยแกอยู่กินกันมา10 กว่าปีแล้วนะแล้วมีลูกด้วยกัน2 คนด้วย
โอ้
คือเอาจริงๆเนี่ยจะมาหึงหวงอะไรกันตอนนี้ก็คงเหมือนที่คุณแม่บอกเปลี่ยนไป ซึ่งวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีค่ะน้องแบงค์เจอกับน้องเอ็มด้วยน้องเอ็มเป็นลูกของทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ก็คือคุณณรงค์วิทย์แล้วก็คุณสิริวัลนั่งแบบให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาแหละบอกปกติพ่อแม่อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ตอนนี้แยกห้องนอนกันอยู่ต่างคนต่างอยู่เพราะเหมือนว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก3
ครับ
อาทิตย์ก่อนพ่อบีบคอแม่แล้วตีแม่ด้วยนะซึ่งทำให้แม่ทนไม่ไหวแม่เลยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับพ่อแต่ว่าจำเป็นต้องอยู่บ้านเดียวกันแต่นอนคนละห้องต่างคนต่างอยู่เพราะทนพฤติกรรมทุบตีของพ่อไม่ไหวกระทั่งวันนั้นค่ะตัวเอ็มบอกว่าพ่อกินเหล้าทั้งวันเลย5 โมงเย็นแม่โทรมาหาแล้วบอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปซื้อกับข้าวนะพ่อนั่งอยู่ใกล้ๆด้วยความเมาอ่ะเอ็มบอกว่าพ่อยังพูดอยู่เลยว่า แม่มึงด่ากูใช่ไหมคือเหมือนหูแว่วอ่ะ
เออ ครับ
แม่ไม่ได้พูดถึงพ่อเลยสักคำแต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจไงจนกระทั่งประมาณทุ่มหนึ่งพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยไม่รู้จริงๆว่าตอนนั้นนะพ่อไปดักทำร้ายแม่เสียใจแล้วช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รู้ว่าทั้งสองคนทะเลาะกันรู้ว่าจะหย่าเพราะแม่ทนพฤติกรรมพ่อที่เมาอาละวาด3 เดือนที่ผ่านมาไม่ไหวแล้วจริงๆแต่ไม่คิดว่าพ่อจะทำได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ฟังเสียงน้องเอ็มค่ะ
น่าจะหูแว่วอะครับ
คือช่วงนั้นเองเราคืออยู่บ้านกับ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บพอตกเย็นก็คือปกติแล้วคุณแม่จะกลับบ้านไปเองหรือว่าคุณพ่อต้องไปรับ
แม่กลับมาครับ
อืม ก็คือแต่ว่าทั้งคู่นี่ก็อยู่ด้วยกันอาศัยด้วยกัน
อาศัยด้วยกันแต่อยู่คนละห้องเลย
อืมแล้วก่อนเกิดเรื่องเนี่ยวันนั้นเองคือคุณแม่ได้มีการทะเลาะกับคุณพ่อไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ไม่มีครับ แม่ก็ออกไปทำงานปกติ
อืมแล้วหลังจากที่เราวางสายคุณแม่แล้วคุณพ่อเองได้โทรไปหาคุณแม่อีกรอบหนึ่งไหม
ไม่ครับ เขาบล็อกกันหมดแล้ว
บล็อกกันไว้เลย
ใช่ จะมีแค่ลูกเท่านั้นที่ติดต่อแม่ได้
แปลว่าเขากลับมาบ้านเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อก็ไม่คุยกัน
ไม่คุยกัน
เขาทะเลาะกันแบบนี้มานานยัง
ได้2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ทะเลาะกันสาเหตุนี้ด้วย
นี่ฮะคุณผู้ชมยังคงล่าตัวทางด้านของผู้ชายที่ไปดักแทงเมียอยู่นะฮะ